เจมส์ มาร์เปิดใจเรื่องความรักเพราะแบบนี้เลยยังไม่มีแฟนสักทีเจมส์ มาร์เปิดใจความรักไม่มีสเปคคิดเยอะ ถามใจตัวเองซ้ำๆ เรื่องจะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่ง เพราะไม่อยากรู้สึกผิดหวัง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเจมส์ มาร์ พระเอกชื่อดังมากฝีมือ โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขาผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและอีเวนต์งานต่างๆ งานปังงานแน่นมาตลอด สำหรับเรื่องความรักหนุ่มเจมส์เปิดใจผ่านสื่อบอกว่า ถ้าผมจะชอบใครสักคน หรืออยากพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคน ก็คงเป็นที่จังหวะณเวลานั้นที่รู้สึกว่าความรู้สึกเปลี่ยนแล้วอยากเปลี่ยนสถานะ ถ้าเป็นไปได้ เรื่องแบบนี้ตนจะคิดเยอะนิดนึง คิดแล้วคิดอีก ถามใจตัวเอง เพราะไม่อยากรู้สึกผิดหวัง ที่ผ่านมาอาจใช้เวลานานไปจนไม่มี ไม่เชิงแห้วแต่ไม่ได้บอกเขา คิดว่ายังดูแลเขาไม่ดีพอ และการที่ตนไม่มีสเปค ก็จะได้เรียนรู้ในแบบที่คนคนนั้นเป็นจริงๆ ถ้ามีสเปคก็จะมีกรอบ ตนไม่อยากมีกรอบอะไรกับเรื่องแบบนี้ เพราะถ้ากรอบไม่ตรงกับคนนั้นก็อาจมีปัญหาได้